บัดนี้เป็นครั้งที่72ตรงกับวันที่20มกราคม2569ั้าร้บเ้ารเจ้าพานิตาเสดวงขอเป็นไวจาสัตยายพุทธมรถรมยเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจารย์ญาิชาแด่องค์พระควัมปติเทนะเจ้าองค์หลวงปู่สำเร็จหลวงปูบบ่บนเนตหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาชินามณีผู้ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมานมาฒน,นาในการสวนสัตยายของข้าพเจ้านีนขออนุภาพ คุณพระรัตนตายครูบาอาจารย์เทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงมาดาให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิเพคนแก่การสวดสัจธรรมต่อไปว่สดชุมนุมเทวดาสมัญตาชกวาเลสุอัตตาหันชนตุเทวตาสัทธรรมมุนีราชัสสุนันตุสะขโมคขางสักเฮกามีสรูปเจจีสิคราตเตชานตุริเชวิมาณีจีเปรัเถจคามีตารวนาคาหันเอกหะ วัทุมเฮเคเตภูมาจายันตุเทให้ว่าชาลัทรวีสเมยยาคคันทาพนาคาตินทันตาสันติเกยังมณีวาราวจนาสาถูมสุนันตุธรรมสวนกะโรยามพระทันตาธรรมะสวักะโรยามพระทันตาธรรมสวนกะโรยามพระทันตาบทสวดธรรม นามการสิทธิขธานโมจัสสะพกวาตระตโสมาสมุทธดสะนโมตัสสะพวาตระตโสมาสุทธัสะนโมตัสสะพกวาตโระตโสมาสัมพุทธัสัตสัจเกริยาขธานัติมสนอันยังกุโธมสนวนายตินัสจาวะชนัสสมิหตุสภทานัติเมสนาอันยังังขมสนาวนายตินัสจาวะชนัสสทมิหตุสภานะบทสวดมหากรุณิกนาถ ติอธิกาคาถามหากรุณิกกนะทวะทายาสัพปานินังเปรย์ตว่าปารมีสผะปตอสัมโพธิมุตตะมังเอตินะสัจวัชนะมาห้ตุสภูปัทวามหากรุณิกกนะทวะหีใจยาสัพปานินังเปรย์ตว่าปารมีสผะปตอสัมโพธิมุตตะมังเอตินะสัจวัชนะมาห้ตุสภูปัทวามหากรุณิกกนะทวสุขายาสัพปานินังเปรย์ตว่าปารมีสผะปตอสัมโพธิมุตตะมังเอตินะสัจวัชนะมาห้ตุสภูปัทวา ประสูมหาสมัยสูตรเอวามเมสุตังเอกังสมยางพระขมาสังคีตุววหาติกปิลาวะทุมหิงมหาวันเนมหาตาพี่ผู้สังเค้นะสาเทิการจามาเตหิพี่ผูสาธิหิสาเพเทวะลันเตหิท้าสหธิจะโลกธาตุหิเทวะตาเยปุเยนะชนิปติตาหุติพระคมารต่างท่าสนญญาพี่ผู้สังการชาตถโคจตัวนางสุทาวาสกายการนางเทวานางเอตตาโหเสียยังคง သကဝါသာကေသောဝိဟရတေကပိလဝတုမေဟိမဟာဝန္နေမဟာသတိပုသောကေနသတိကံဈာမတေဟိပုသောတေဟိပပိဟံတေဟသဟိဇနုကထတူဟိသေဝပဉ္ဇေပုရေနသဏိပတေတ။ โวจพภะควานทังท่าชนะยะพิขุสังกัญจายานุนามายันปิเยนะภะควาเตนุปัสสังกมายามาหูปัสสังกมิทวะภะควาตโตสันติเกตปะเจกาคาท้าคาสชยามาเตอะทโคตเทวตาสช้ยาท้าปิมานะภะควะปุริโสซัมมะสิตังวะภาหังภาสารดยยะภาสาดิตังวะภาหังคำนี้ช้ยะเอวะเมวะภูธาวาเสสุเทเวสุวัตระหิตางภะควาโตภูระโต ลาตูรหังสวดทุโคต้าเทวตาภาคควานตางอภิวาเทวตาเอกมันตาทั้งสุยเอกมันทันทิตังโคเอกาเทวตาภพคะโตสันติเกยเยี่ยมการทางอภาสิมหาสมมิโยปวานาสินเทวกายาสมาขะตาขะตามหายมังธรรมาสมิยังท้าทีตายเยาวะอปาราชิตาสังขันเตอร์โคปาราเทวตาภพคะโตสันติเกยเยี่ยมการทางอภาสิ

mē shāntē sharaṁ tēk sūtāvī mārā caakū mātā sūtāntā sūsū nā kā te ātukō apā rā te wā tā pā kua tō sāntikē īmāṅ kā tā ā pā sī ye ke chī pūtāṅ ca nā nā tā sēṅ ātē ผวกรททางตูสุเทวตาสันนี้ปฏิจจคโหติตถาปาทางท้าสนายาพี่ผูสังขันใจเยปิเตพี่ขเวหฮสุงตัตติตมาทานางอรตันตูสัมมาสัมพุทธเตสั้าปิพควันตานางเยตตะปกมาเยวะเทวะตานั่นนี้ปฏิจจหติตาจติจหิจติจตาทติตาจติงติจติจเิจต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 ิาติจติจติจติอติติจติานาจตรจติจตติจติา multimulti-field สามีภิกขเวเทวกายานังนามานิแทนที่สามีภิกขเวเทวกายานังนามานิตามสุนันทัสสัจจังมณีเสโครธาภาเสสนิเตเทวะบันเตติโขเทวิคูภะครับครับปาจะสุงฆะขะวะยะตะโธจะสิโรกะมะนุยะสามิยัตถะภูมาตะทัสสะตะเยสิตากิริขาภะลัง เอิตาตาสมัยตาปทุสิหาวสันีนาโรมหังสาสามพุนโธธาตมานาสาสุทธาวิปัสันนมานาวิระเพโยปาจาสเตยตวาวะนิกะเประวะทเวตตวามันตยีชันชัสสวเกสุสเนรติเทวกายาพิกันตเตวิชาณธาพิหัวเตจาตาพมางกรุงสุตวาพุทธศาสนาเตสัมปาตรโหยานาหามนุษานาธาสนาอาเป กสตามาธาภูสงสาหาธาสาตริงสตางเอกสาสานะมานุสาณะมาเถสุมาเปเกนันตมาธาคุ้งทิสาสัพพาภูธาหุตาจัสัพพาอภิญญาญาวาวะคีตวานตจขุมาตตวามันตยิสัทธาสัวเก นาสันเนนาเตเถรกายาพิการตาเตวิชานาถาพิขโวเยโวหังกิตายสาไมคิลาอานุปูภะโสาตาสาหัสายาคาภูมมากะเประวะทวายที่มันโตชื่อนันโตนันนนันโตยะสาสิโนอมมัทมานาพิกามุงพิผุนังสุนิติมนังยะสาหัสาเหมาว่าตาอยากนานาตะวันนี่น่อยที่มันโต ที่มันโตชุติมันโตวันนามันโตยักษสัตว์สินอมอท่ามานาพี่กมงพิกขนางสมิเตงว่านางซาตาเคลาติสาหัสายยาคานานะแตวันนี้หน่อยที่มันโตชุติมันโตวันหนามันโตยักษ์สัตว์สินอมอทามานาพี่กมงพี่ขวนางสมิเตงว่านางอิตเตอซราสสาหัสสายาคานานาแต่วันนี้หน่อยที่มันโตชุติมันโตวันหนามันโตยักษสัตว์สินอมอทามานาพี่กมงพี่ขวนางสมิเตงว่านาง 3မီတာ50စတန်းရခနန80မိတ္တမှသူတိမှန်တဝနမှတရဆစနမထမနာအဓိကမရှိပနံစမီတင်းမနံခုန်ပြရာန်ချခင်ကိုဝေပေါ်လာစနိဝေသနံဖွေယောနံစတာချဆံရခနမပိုရ ลูกอาสัตย์เต็มพรโลราชาข้าหิยโกโทป่าฆ่าสามิติว่านางโผลรินาจ่าที่ชั้งราชาเท่าและรัชโธปสัสติ์ัตงท่าพานาจาที่ปฏิมาหาราชายศสิษย์ศูนตาปีตาสะห้อโวนท่านอมมะหาพะไรที่มันตัวชุติมันตัววันนั้นมันตัวยศสิลนอมัทธามาลาพี่กามุพี่ขวันสามีติว่านาง ข้าขีนนะจัตถีสังราชาวิรุฬหข้ตปัสสติกุมพันทานาที่ปฏิมหาราชายัสสิโสปตาปิตาสาพระหวงนท่านนามามหาพระไรที่มันตัวชุติมันตัววันนามันตัวยัสสิโนมัทมานาที่คำมุงีิควนังสมิติณวนางปัจฉิมาจัตถีสังราชาวิรุปหข้อตาปัสสติกุมพันทานาที่ปฏิมหาราชายัสสิโสปตาปิตาสาพระห่วงวนท่านนามามหาพระไรที่มันตัวชุติมันตัววันนามันตโตยัสสิโนมทัทมาณา พี่กมุงพี่ขุนนางสมิตเองว่านางอุตาราจัตท่สังราชาวิกกเวโลตาปัสสัตยาคานาที่ปติมาหราชยัสสัสิโสโตตาปิตาสาพระอวันทนาามาหาพระลายที่มัตุชุติวันโตวันนาวันโตยัสสิโนมทัมนาพี่กมุงพิกขุนางสมิตเงว่านาง บลิมาติที่สางทังฆตาเราทังีในนั้นรุนหากโภปชีเมนั้นไม่รุ้ะับเขาโวเวรแต่รังที่สร้างจตาเราเต้ามหาราชาสมันตาจัตุรสทิชาคัทพันละมานาทั้งสูวันเอกปีระวัฒเวดยะงสัมมาวิมุนทาสาขัวว่าจานิกาสะทามายาภูเจนทุนิเทนทุว ผัวจ่าวิภูโตสหัสจันทันกามาสเอโชจักินุทันทุนิทันทุจัปมาโทปมาโยจะเทวสูโตจะมาจะกริจิตาเสโนจะกทันทัพโคนโรลาชาชานโสาโกอาภูป่าจะ สิกขเจวะติมข้ารุสุริยะวะชาสายเตจันเยจาราชาโนคันท่าภาสหราชูพิโมทามานาพิกำมงพิคนัาสมิเตวะนางอาทาภูนาภาสานาคาเวชาลาสหาชกากรัมภราสาจราภูปายาสาายาติพิยามุนาทาสาราทัสาภูนาคายาสานุเอราวันโน มหานาโคโซปาข้าสมิเานางเยนาข้าราเชสาสหราชจิตที่พาทิชาปาคิวิสุจะจะคุิหายากาบต่ว่นณมัจจปาตาจจตาสปปนาอิติเตสนามังอายันตถานาข้าราชนาาสิสุปนาตโตเขมก กสิีพุทโธสังนหาหิวจะหิวปวหายานจานาคัสปนาสนาหนมากังสุพุธานิตจาวัชิลาหาเถนะสามุธางสุราสิตาภัสโรวาสวะสิ์เสติที่นั่นตยัสานสิงโกลากัญชามหาพิสนาสุราธนวเวขาสะเวปจิติสุจิตจะพะฮาโธมณิจิสาหัสตันจาปริปุตานังสัพเพเวโรจนามกาสนาหิตวาภพริงเตนางลาหุภาจามูปปาข้ามงสม ทานเตพี่คนนางสมิติงวานาง อาโปจเทวาปัทมีจเตโชวโยตทาขะมุงวรลุนาวัลุนาเทวาโั่โมจายาสสะสหเมตากัลุนาคยิกาคูเทวายาสสินนทเสเตสสาทากายาสภะนานาตะวันนิโนอิทิมาตุพุติมาตวันนาวันตยัาสสินนมัฒมนาพิฆมุงพิขุนังสมมิติงวานางเวทูจะเทวาสารีจามาจะตุเวยยมาจัจะสุปนิสาเทวาจันุมาคูโพรากิตาสุริยะสุปนิสาเทวาสุริยะ มาคูบราร์คีตานะคาตานีบุรารคีตาวาคูมันทวาราหกาวสุนางวัสโวเซโทสาโกุปัคข้าปุเรนท้าตโตเทเซเตตสาธากายาสเพนานะตงวันนี่หนุ่ยที่มันตัวชุดติมันตัวมันน้ามันตัวยะสัสินุมัทมานาพิกมุงพิกุณางสมิจจริงว่านางอาถาภูชาภูเทวาชัลลามาคีสิขาด้วยว่าลีจการจารชาจาวมา อุพานิพาสินโนวะลุนาสหาธรรมาจะอาจุตาจะเนชากาสุเลยย่าลุจิลาคูวาคูวาสวสเนสินโน อัแต่จาสนาเทกายาสภะนานะตวันนี้หนุย่ยที่มันตัวชุติมันตัวันนั้มันตัวยะสินนมัทธะมานาที่กำมุงพิพ u n สมิิวันนงสมานามหาสมานามนุษามนุสตมาทิธาปะตสิกาคูวาคูปมโนปะตสิกาทคูหะนิโยเทวายเจารโลหิตวาสิโนปารลคามหาปาราคา คูเทวยะสินนทเสตจสาทหากายาสเพนานตะวันนีนอยที่มันตชุติมันตววันนัมันตัวยะสินนมัธมนาพิภมุพิภุนังสมิติงว่นางตกากรุมหาลุนาคเยคานาสังสหาชาตคายหาบามโหข้าคเทววิจากขานาสธรมมตาหาราคาชามิสกายะสินนทันาาคาปชนโยติสาและพิวะสติเสตสัหากายัสเพนานะตะวันนี้น่ยที่มันตชุติมันตววันนัมันต ยศสัตสินโนมัทมานาพิฆมุงพิขอนางสมิติงวานังเทมิยาตุสตายามากนตกาจายศสัตสินโนซ้ำพิ่จักรรามาเสถาโชตินามาจารสวาเนมานะสินอนคู่อัฐาคู่ปานิมินมิชาตเซจัยศพสาทากยาสเพนานะตวานิโนยิทิมันตัวชุติมันตัววะนัมันตัยศสัตสินโนมัทมานาพิฆมุงพิขอนางสมิติงวานังนั้นเทเตเทวาเนี เทวานิกายาสภเณนะนะจวันนินนามันว่าเยนาคันชุ่งเยจันเยชาทีชาชาปวจชาชาติมาเคียงโอขตินาแมนาสามังทาเคงโมขตนะลางนาคังเจนทางว่าสิจาติจังสะพามาปะมาโตจ่าโปใจที่มาโตัสาสันงกุมาโรจิโซจ่าโสปาค้าสมิติวัฒน์างสหัสภอมาโรกานางมหาพูมาพิจิตเจติยวปะปานนชุติวันโต พิสมากายโยยัสาสิซอทสเสทให้ชาคูปะจะกวะสวัติโนเตชจะมาชะตวาคาหานิโกปารุวานิโอเตจาสาเพอยพีกันเตชินเทเทเวสพามะเกมานาเสนาพี่กามิปัสสการหาสามัญที่ยังเอสาคันหาทาคันท่าหาลาเคนาพันทัา นะหูวะสมานตาปะริวาเคะมะอุจิหาปะจินายิเตสัทธามหาเสโนการหาเสนะเปสิปะนินาตะนะมหาจาสะนังกะตะวานะเตนะมังยะถาปะโวสะโกเมขอทะยันโสสวีชุโภตะถาโสภาจู ทาวติสังขุทวะสยามหัวเสตตะตะสาพังพินญาญาบ่าวขีตวานะจักรุมาตะตวามันตะยิธาธาชาวเกศศาสนนะเตมานาเสนาพิการตะเตวิชานาถาพิภัวตจะอาตะปมากรงสุดวาพุทธศาสนาวีตาเคหิปาการมองเนสุมาปีชยุศภิวิชิตะสังขามาภิยะติตายะศาโนโมทันติสหะโพเทหิสวะกาเตชะเนสุตติ บสอสวนตันั้นยาปกรณ์นะโมเมพุทธเตชะสารตันตานาตยาธรรมมิกาเตชะปสิทธิ์ทีปสิท,ทวานารายาปารเมสุราศีทธิธพามาใจยินทาจจจัตตุโลกาคามพีระคากา,าสม,มุภาภูตุงคังคาจัสพภามาใจยะ ลสิที่พะวันตัเตชยชยทอลนีทอลนีอุทาที่อุทาทีนาทีนาทีชยชยาข้อคนละคนลนี้ใชไรใ้เสนเมรุราชพนนลชีชยชยพามพลาะสพีนาแขนทนาคีปีสาสพูตคาลีชยชยะทุนมีมีตาเรคีชชยส่วนสิงคีสุธา

နိသလေသထဆုရှယဆေဆယထောနိသံသင်းသထဆယချယမံခလာလာညာဘဝခေဆယချယဝရနယခေဆယချယရခသင်သုရဘုရှတေရှာဆယချယပမေထခနာချယချယလာစတိလစာໄဆိုင်ချယချယဘာသံဝင်းသဖังချယချယအလဟံတာဘာเจခသံဝချယချယ มาเหสุโรฮะโลฮาเรนเทวาเชยาชยาพมมาสุราโคชยาชยานาโควิลุนหาโควิลุปาโคจันที่มาแล้วไม่ยินเจ้าจเวนัสเตโยเจ้าเวโรวัลโนปิจัคิวาโยเจ้าภาชุนหูบุมาโลทัสลาทัควาทาราสามาเทวาสิจิตา ภาสาทยอยสีโนสาวกกาสาภาชัยยาลาโมพระวันตุเตชัยธรรมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชัยกังเอเตนะชัยเตเชนะชัยโสทีพระวันตุเตเตนะพุทธเตชานะโส โคตุเตชัยามังขะลังเชโยปีพุทธสัจสิลิมตโตย่งมาละสัจพาปีมตโตปราชโยโคสยามโพทิมันเตปโมทิตาชยตทานพามะคะนาเฮสีนเชโยปิพุทธสัจสิลิมตโตย่งมาละสัจพาปีมตโตปราชโยโคสยามโพทิมันเตปโมทิตาชยตทาน เอนทักขณามาเฮสีนเชโยปิพุ้ท้าสัตสิเิมัตโตยังมาและสัจาปาเปมัโตปาราชโยโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาแตยะตาทานเทวขณามาเฮสีนเชโยปิพุ้ท้าสัตสิเิมัตโตยังมาและสัจาปาเปมัโตปาราชโยโคสยาม เออที่มารเทบมอท่ตาเฉยตาทาสุปันนัคนามาเฮสีโนเชยปิผู้ทศสิเนมโตอยังมาลัสจักรลาปีมังโตปราเชโย ออโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยตาธาสุปันนัคนามะเฮสินโนเชโยปิพุทธศสสนมัตโตยังมาและสัจปาปิมะตโตปราชิโยโอโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยตาธา นาข้าขนาดมหิสิโนยชโยปิพุทธสัจสิริมัตอย่างมาและสัจปาปิมัตโตปาราชโยพอสยามโพอทิมานเทปโมอทิตาชยตาทาสปามาะขนาดมหิสิโนชยานโตอร์ธิยาโมเลศกยานางนานทิวะเถนอยวางตะวังวิชโยหีเยสูเฉมวางคารา เลอาปาราชิจสปานังเกศชิเซปัทวีปวขาเลขาพิเซเกสพระพุทธานาคขาปตอปมทติสุนาคตาสุมาคตาสุปาาตังสุโธทิตตังสุขะโนสุโมโหทจัตสุยิทังภาณาริสุปัทขินางกามงวะจากรรมามปะทขินางปังขินางนโมกรรมามปิีเตปัทขินางปังขินานิจตวานัตถานตเต ข้าคิดในทายาทาราทัสสุขิตาวิรนห์หาพุทธศาสนาโรคาสุกิตาโหทาสหสเพหยะจิพิสุนันตุโพโตเยเทวาสมิงทานิอธิขตาธีคายุการสทหัวตูสุกิตาหัตูสพัธารักขันตูสภัธาตานังลักขันตูชินาสาสนาญาคาจีปะธนา เจสังขาเพรโปรนตุมโณฑนัตทยุตกาลีปวัสสตุวาสังวัสาวะลาการโลพาจุปาทวัเตสังไมวารินจุจาราปัตตากายะสุขังจิตจสุขังอรหังตุยาถาอรหังบทสวดธรรมานิยามสุตังเอวเมสุตังเอกังสมยังค่ะ ยัมหาตเชตวะในอนาคพที่กาสานาเมจัตโคภะคะวะพี่ครมานเตสีพิชโวติพวันเตเตเตพี่คภะคะวะโตปัสสุสุภ่วยตทวเจ้าปาทาวะพิขเวตถาคธานา เตจจัมเจสังขาลนิจจเดวปาทาวะพิขเวตถาคตานังอนุปาทาวะสตธาคตานังทิจาวะสัทถาถุกธรรมะทิสตตาธรรมนิยามตาสาเพสังขาลาทุกขาติจังสตหาคตโตพิสังภูสตเตียพิสเมเตียพิสามภูชิตตวาพิสเมตวาเจคติเทเศติปัญญาเศติปัตเปติวิวัตติวิภัชเตวานิกรโลเตจาวะเพจังขาลาทุกขาเตวปาทาวะ ยิคเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิทาวาสะธาปุถามาธิตาาธรรมนิยามตาสัะเปธรรมานตาติตังตถาคตพิสรมผู้เติอภิสเมีติอภิสามผู้ชื่ตวาภิสมีตวาเจคติเทเสติปะเถติปะเถอัปะเปติปะเถติปะติวัติวิภัตติวตานิการติสัพเพธรรมานตาติธ้ามโวะจัพควาตามา นาเตปิคูพระกวาโตพาสีตาพินานภูนติบอสวดพระแทรกะรัตค่ะถาอติตนาวาขามายยนะนาปติกางเขอนาะคาตังบคุคคลไม่ควรามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่ควรหวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะยะทัตติตามปะหิญญาตัตางอปัตติญจอนาะคาตังสิ่งเป็นอนดีตก็ละ ไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนัจจะโยทัม,มังกตตตวิปัสเติอสังทีราสารังคุปปันตังวิธรรมามโนโ,โพหเยผู้ใดเห็นธรรมมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในทีนนน่นั้นนั่งเฉยๆไม่งอแงแนคงแข็งขอบคุณขอบคุณอาการเช่นนันไว้อาเชว่กกิจะ มาแต่ปังโกชัญามลลังสูเวความเปลี่ยนเศรษกิจที่ต้องทําวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นาเิโนวสังขารันเตนะมหาเสนนะมะจุนาะเพราะการพัดเปลี่ยนต่อมาจะลาซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสาหรับเราเอวังวิหารนี้มาจาเป็นอโหระตมาฐานที่ต่างจามเวพัตเทกาลตุติสันต์ตอาจิคาบเตโมนี้มืนี้ผู้สงบย่อกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกิทานทางกางวนกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่ไม่เพียงเราตรีเดียวก็น่าชมบรสุธรรมะสังเวคะปัจเจเวขณะ ตาเพสสังขาราอันนี้จะสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปะธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดเึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปตาเพสสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปะธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากพอเกิดเึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธมานตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าละของเราเพร่ะตัวว่าตนของเราอาทุกวังชีวิตแต่ชีวิตของเป็นของไม่ยั่งยืน ผวังมลานางความตายเป็นของยั่งยืนอาวัสสังมายมริตตาพังเราจะพึงตายเป็นแท้มลนปาริโยสานังเมืชีวิตต่างชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดแล้วชีวิตต่างเมอันิี้ต่างชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมลานังเมอันิี้ต่างความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตคนที่จะสังเวชอัอย่างกิโยอาเชรังาการนี้มีได้ตั้งอยู่นานอเปตวิญญาณพันปัสจวิญญาณอุทโอนเขาทิ้งเสียแล้วที่เสสจิญากนอนโตปทมีเัรื่งแข่ดิน กาลิงขค้าลังอกว่าประดุดดังท่อนมาและท่อนฟืวน,นี้ละถังหาประโยชน์นี้ได้อันนี้จะว่าจะสังขารสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงนออุปทธวะยะธรรมนี้น้องมีความเกิด้นแล้วมีความเส่มไปเป็นธรรมดาอุปัสชิตวานนี้รู้ชันติกันเกิด้นแล้วย่อมดับไปเตสังวูปสสโมสุขโผความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งัพเพสตาแมดติจะสะทั้งหลายท้องฟกรมลังตาย,ย่มาลิงสุจะมาริสาเดตายแล้วและกำลังจะตายตะเท ว่าหัางมาลิสามี้เราก็จับตายอย่างนั้นเหมือนกันนะที่เมถดสังสโยความสงสัยในความตอยน,นี้ไม่มีแก่เราเลยโอสดเมตตาอย่างกิจีย่งกิจีกุศลังกรรมังสาเพหิบะเตหิกะตังบุญยางนอนนโมทันตุสุนตุอนตวเย เทวาสมิงคันเญยอธิคคตะเจคายุกะสัทธาโหตุสุกิตาโหตุทุกขะปะโมจันตุมาตาปิตาสุกิตาโหตุทุกขะปะโมจันตุสัพเพยะติกาสุกิตาโหตุทุกขะปะโมจันตุสัพเพอายติกาสุกิตาโหตุทุกข์ปะโมจันตุสัพเพปิสาภาเพยักขะสัพเพปะเตสุกิตาโหตุทุกขะปะโมจันตุสัพเพอะริหะปะ ชายะสุกิตาโหตุทุกขาปมุจนตุสัพเพนะขัตตาสุกิตาโหตุทุกขาปมุจนตุสัพเพเทวาสุกิตาโหตุทุกขาปมุจนตุสัพเพตามาตินางสามิชันตุโวบรสอดบรชาหลวงปู่ทวดนโมบพิชสตัวคันติมายะอิติภควานนโมบพิชสตัวคันติมายะอิติภควานนโมบพิชสตัวคันติมายะอิติภควา ปฏิธานะคาถายาเทวตาสันติวิหารละวาสินีทูเปคาเลโพธิคาเลแตหิงเตยหิงตตยธรรมมาทานในนาพวันตุปูชิตาโสเทกรอนติเท คาวิหารมันเทเรเทสจอมาชานาบาคาชัมพิคาโอสนามิกาธนาปฏิอุปาสกาคามาจะเทสะนิรมาจะอิสระสปันนาภูตาสุขิตาภวันตุเตธราผูชายเปิจันทัชสังภาวะสังเสชัชาตาเทวปาปาติกานิยานิตันธังมืวะรังาปฏิจะเตสาเพปิทุพัสสะการนุตุสังขัยอย่งจตุจีนัง ตัณธรรมธรรมมาธาราเจปุฆาลสังสฆวัตุสนาโควาทายาจหิตายาจามเฮระปตุสันธรรมโมสัพเปปิธรรมะจาริโนวุชิงสัมปาปุนายามาธรรมเอาริยาปเวทิเตปัชนนาหูตุสัพเปปินานิโนพุทธะสัสนีสัมมาทารังปเวชัชนตักาเลเทโวของวัสตุทิภาวายาสัตานังสมิชังเนา เมค่านิมาตาปีตาจะาอัตราชังให้จังราคันตีปะปุต,ตะกังเอวังคำเม,มนาราชโนปะชังราคันตุสาภาธาเทวตาอุโยชนัคาถาทุกขาปาตาะนีพยาทว สุขาพยาปาตาจะนีพิยาเทากาปาาจะนีเทากาหตสาเพปินาน่นอยตาวตาจะอาให้สัมผัสรางังิยาสัขผัสงาเพเทวะมโนทานตูสาพาสัมปฏิสิติยาทานนังาทานตูสาจยาเสีังเราขันตูสาพาทานภาวนาพิรตาหตูันชังตุเทวตาคตา สมังคราคถาโคตูสาพังสมังฆารังรคันตูสาพาเทวตาสาพุธานุภาเวนสเทหุนตูนรตระโตูสาพังสมังังรันตุสาพาเทวตาสาพธรมานุภาเวนะโสเทหุนตุนรตระโตูสาพังสมังฆารังรคันตูสาพาเทวตาสาพะธามานุภาเวนสเทหุนตูนนรานตนะ สเพเพพุทธาตรมปตาปฏจการนั้นจะยังพลังอันตาะจัตเชนรลกรังพันธามิสสะปะโสสเปย์พรนธาพุพรงปตาปฏจจการนั้นจะยังพลังอันตาะจัตตชนรักรังพันธามิสสพพะสสเพพุทธารปตาปจการนันจะยังพลังอันตาะจัตชนรักรังพันธามิสสพพะสสเพุทธาพรมปตาปจการนันจะยังพลังอันตาะจัตชนรักรังพันธามิสสพพะสสเพพุทธาตรมปตาปฏจจการนันจะยังพลังอันตาะจัตชนรักขังพันธ พระพุทธาพระรมประตาปัจจการนันจะยังพลังอันตาจเตชนะระคังพันธามิสัพโสสเพพุทธาพระรามปตาปัจจการนันจะยังพลังอันตานจาดเตชนะระคังพันธามิสัพะโสสเพพุทธาพระรามปตาปัจจการนันจะยังพลังอันตาจัเตชนะระคังพันธามิสัพโสด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ครับจะาด้วยศัทธาพุทมนี้ค่าพระเจ้าขอน้อมก้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าเสด็จกิตพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพระเสด็จสุสวรรคนข้ล นี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แข็งคาาปลอดภัยจากทุกโ,โกโรบภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งและได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนอขออยากได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสาม,มาทิฏี่ตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำร,รงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพทวาทั้งหลายผู้ดได้อนุโมทนาสาธุก,การในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอนุภาพ แห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตายศเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและป่ายลาวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สาิง,งาโมเลดได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพระทาน,นุภาพเทวาน,นุภาพฤทธิทาน,นุภาพอันศักดิ์สิธิ์อำนวยผลให้เป็นสิบิมงคลแก่เขาผู้ครอบครองและบูชาทุกการเถิน